คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะสำหรับไอดอลหนุ่ม สัญชาติไทยนิชคุณ
อ่า
สมาชิกวง 2PM Again again <laughs> คุณ
อ่า พื้นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เลยอะ
เด็กๆสมัยนี้เขาจะรู้จักกับพวกเราใช่ไหม
ฮะ น่าจะรู้จักแหละโอ้นิชคุณนะคุณนะ
โอเค ใช่นิชคุณโด่งดังมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะที่เกาหลีทั้งสาวไทยสาวนอกสาวเกาหลีกรี๊ดกันหมดเลยแต่ว่าล่าสุดเขาเอ่ยปากว่าคิดถึงบ้านนะ
ใช
คิดถึงมากๆไม่เคยห่างบ้านห่างเมืองไทยนานขนาดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิดเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาหาครอบครัว2
่
ปีเต็มแล้วนะ
ใช่ครับและจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆครับเพราะว่านิชคุณครับเพิ่งเดินทางกลับมาเมืองไทยฮะกลับมาเพื่อโปรโมทนะครับภาพยนตร์นะชื่อเรื่องว่าภาพหวาดครับซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญครับและเจ้าตัวเนี่ยก็ร่วมแสดงด้วยเปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้เองครับโดยหนุ่มนิชคุณนะฮะบอกว่าแม้จะกลับมาเมืองไทยแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกับครอบครัวเลยรวมไปถึงยังไม่มีโอกาสได้เจอกับหลานสาวตัวน้อยๆน้องจิงเจอร์
อุ้ย
นะฮะลูกของน้องเชอรีนน้องสาวของนิชคุณนั่นเองครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยปุ๊บก็ต้องไปโปรโมทภาพยนตร์ยังคงมีความเสี่ยงอยู่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะนำเชื้อโควิด -19 ไปให้กับครอบครัวก็เลยต้องวิดีโอคอลคุยกับหลานสาวแทนคุณ
ใช่คือทั้งที่ใจของลุงคนนี้เนี่ยก็คืออยากเห็นหน้าอยากอุ้มหลานเพราะน่ารักมากอะคุณผู้ชมัดูสิแล้วยิ่งแบบอุ๊ยเราเป็นลุงแล้วเราก็คงแบบอยากไปใกล้ๆอยากไปเจอตัวเป็นๆอยากไปกอดอยากไปหอมอะไรแบบนี้นะคะเพราะที่สำคัญลุงนิชคุณบอกอย่างนี้
น่าร ก เนอะ ฮะ
เตรียมชุดสวยๆมารับขวัญหลานเอาไว้เยอะเลยนะ
ผมซื้อชุดแบบกระโปรงสวยๆของเด็กมาให้น้องเขา แต่ผมก็เลือกไม่ถูก เพราะว่าก็ไม่เคยซื้อมาก่อน แฟนคลับเรียกผมว่าลุงมานานแล้วฮะ ก็ชินแล้ว นี่คือแบบลุงแบบเต็มตัวจริง ๆ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นที่จะได้เจอน้อง ผมก็บอกชลีนไว้แล้วว่า ถ้าผมได้อุ้มหลานแล้วเนี่ยบอกลาหลานได้เลยเพราะผมเอาไปด้วย
ถ้าน้องนำไปแล้วแล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะเลิกคะ
เรื่องการแต่งงานมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มันละเอียดมากแล้วแบบ ถ้าเราไม่เจอคนที่แบบดีกับชีวิตเราจริง ๆ อย่างเงี้ยเราแบบผมไม่อยากซีซัวแต่งต้องคิดไปถึงอนาคตก่อนด้วย อย่างถ้าแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีเกิดหย่าเกิดเลิกกันมันมีผลกระทบกับลูกมากพอเห็นแม่แม่มีความสุขกับหลานมากเลย สักวันหนึ่งน่าจะมีอีกคนหนึ่งให้แม่อย่าถามมากสิครับ อายุตอนนี้แล้วถึงจะพูดได้อะเพราะว่าถ้าสมมติผมเป็นไอดอลแรกๆนี่ ไม่กล้าตอบเลย แต่ว่าโอเคมาถึงอายุประมาณนี้แล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบเนาะก็มันก็ชีวิตของคนคนหนึ่งก็มันก็ต้อง move on ไป step ต่อไปของชีวิตอะฮะ
นี
<laughs> ชอบคำที่น้องว่าพี่อย่าถามมากสิครับ
่มันเป็นเรื่องสำคัญ ผมยังไม่ได้คิดคำตอบ
คือจริงๆอ่ะแบบไม่รู้ว่าจะยังไงดีถามมากเดี๋ยวมันไม่รู้จะตอบว่าอะไรแต่เข้าใจเขาที่เขาพูดว่าถ้าคนหนึ่งในชีวิตที่แบบอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยก็ต้องมั่นใจว่าอยู่ไปตลอดชีวิตเราต้องมีความสุข
มันต้องจริงจัง งั้นเราเปลี่ยนจากถามนิชคุณมาถามลิลลี่แล้วกันคุณชอบไหมนามสกุลหรเวชกุลเนี่ย คุณชอบไหมคุณชอบไหม
ใจเต้นเลยอ่ะ
เป็นแบบลิลลี่หอระเวชกุลเนี้ยคุณชอบไหม
ชอบ
<laughs> นิชคุณไม่ตอบแต่คุณตอบนะ
มีใครไม่ชอบบ้างถามหน่อย
โอ้โหสาวๆทั้งประเทศ
โอ้
นะฮะอ้าวยังไงก็รอติดตามเรื่องความรักเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องกลัวครับให้น้องเขาแซงไปก่อนได้
ได้
นะครับนิชคุณบอกเองเลยครับว่าถ้าเกิดจบงานโปรโมทหนังแล้วเนี่ยนะฮะพอว่างปุ๊บจะรีบกลับไปหาครอบครัวอยากจะพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวทะเลหัวหินเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งที่ความทรงจำของครอบครัวเขา
ที่ก็อยากพาไปอยากไปเจออยู่
ใช่อยากไปด้วยไหม
<laughs> ไม่เป็นไรให้เขาอยู่กันกับครอบครัวดีกว่าแต่ที่สำคัญตอนนี้นะคะนอกจากติดตามเรื่องราวในชีวิตของเขาลุงหลานๆแบบนี้แล้วภาพยนตร์ค่ะภาพหวาดเรื่องนี้แหละคุณผู้ชมค่ะที่เขาตั้งใจกลับมาสำหรับงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยเพราะฉะนั้นแฟนๆในเมืองไทยของเราก็ห้ามพลาดไปติดตามได้ในโรงภาพยนตร์เข้าพรุ่งนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยภาพหวาดค่ะ
<laughs> ครับผมครับผม ใช่ครับแล้วก็
น่าดูมาก
น่าดูนะเพราะว่าเป็นหนังแนวสยองขวัญนะเราไม่เคยเห็นนิชคุณเล่นภาพยนตร์แนวนี้เลย
โอ้ ใช่
นะก็ฝากติดตามด้วยละกันพรุ่งนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ